สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความพอเพียง ดิฉันจะมาพูดเรื่องราวของคุณยายดิฉัน หลักการที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆ แต่บางครั้งก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะนำไปใช้ชีวิตได้อย่างไรค่ะ สำหรับตัวดิฉันเอง เวลาที่คิดถึงคำว่าความพอเพียง ภาพที่ลอยขึ้นมาในใจเสมอเลยก็คือคุณยายของดิฉันค่ะ คุณยายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ท่านชอบทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงไก่ไว้เก็บไข่ บางครั้งเราแทบจะไม่ต้องไปซื้อผักจากตลาดเลย เพราะที่บ้านมีอยู่แล้ว ยายมักจะพูดเสมอว่าของที่ปลูกเองมันจะสะอาด ปลอดภัย และประหยัดกว่าด้วย นี่คือความพอเพียงในแบบที่เห็นชัดเจนที่สุด สิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้จากคุณยายคือ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรหรูหราเกินความจำเป็น แต่ขอให้มีพอใช้ พอกิน พออยู่ และที่สำคัญคือ มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ยายสอนว่า อย่าตามใจอยากมากเกินไป เพราะความอยากไม่มีที่สิ้นสุด แต่ความพอเพียงทำให้เราสงบค่ะ อีกเรื่องที่คุณยายย้ำเสมอคือการใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ยายไม่ได้เป็นคนร่ำรวย แต่ทุกบาททุกสตางค์ท่านจะคิดก่อนที่ท่านจะใช้เสมอ ซื้อของเท่าที่จำเป็น เก็บออมไว้เผื่ออนาคต และไม่เคยใช้เงินเกินตัวค่ะ ดิฉันยังจำได้ว่าเวลาจะซื้ออะไรสักอย่าง ยายมักจะถามดิฉันว่า จำเป็นจริงไหม มีอยู่แล้วหรือเปล่า คำถามสั้นๆแบบนี้ทำให้เราหยุดคิดก่อนจะใช้เงิน และกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ความพอเพียงสำหรับคุณยายจึงไม่ใช่แค่การอยากประหยัดค่ะ แต่เป็นเรื่องของการมีสติในทุกการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่ การใช้จ่าย หรือแม้แต่การใช้เวลาค่ะ เมื่อได้มองย้อนกลับมา ดิฉันก็พบว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบยาย ทำให้ครอบครัวดิฉันดูอบอุ่นและมั่นคง แม้เราจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ แต่เรามีความสุขในแบบของเราค่ะ และนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับผู้ฟังทุกคนนะคะ ความพอเพียงไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดพัฒนาหรือห้ามมีสิ่งใหม่ๆ แต่หมายถึงการรู้จักพอดี รู้จักประมาณตน และใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สิ่งที่อยากฝากไว้ให้กับทุกคนก็คือ ความพอเพียงนั้นจริงๆแล้วเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆรอบตัวเลยค่ะ เริ่มจากการใช้สิ่งของให้คุ้มค่า กินอยู่ให้พอกิน รู้จักการเก็บออม พึ่งพาตนเองในบางเรื่องค่ะ เมื่อเราฝึกสิ่งเหล่านี้เป็นประจำ จะทำให้เห็นว่า ความพอเพียงไม่ได้ทำให้เราขาด แต่กลับทำให้เราได้เพิ่ม ได้ทั้งความสุข ความสงบ และความมั่นคงในชีวิต ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ในวัยไหน หรือทำอาชีพอะไร ทุกคนสามารถเริ่มต้นความพอเพียงได้จากจุดเล็กๆของตัวเอง และเมื่อเราทำไปพร้อมๆกัน สังคมก็จะเข้มแข็งขึ้น และโลกก็จะน่าอยู่ขึ้นด้วยค่ะ ท้ายที่สุดนี้ ดิฉันเชื่อว่า ความพอเพียงไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นวิถีชีวิตที่จะทำให้เรามีความสุข ความมั่นคง และความสงบใจ เหมือนที่คุณยายได้ถ่ายทอดให้กับลูกหลานมาตลอด ดิฉันขอขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์เรื่องความพอเพียงของดิฉันนะคะ หวังว่าประสบการณ์เล็กๆจากคุณยายของดิฉัน จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ลองนำแนวคิดความพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ดิฉัน นางสาว Sasikarn Permdee รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์ห้าแปดสามเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ